ใช่ไหม วันนี้ใครเตะไม่เข้าอ่ะจุดโทษอ่ะ แล้วจะบอกว่าพี่ท่านนี่ร้ายมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าแกงส้มมาจะเป็นยังไง ผมจะเอาคืนที่สะสมเลยนะครับพี่นะ พอหอมปากหอมคอนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวกับฝั่งทางนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวของคนของผมด้วยนะครับ เพลงต่อไป เข้ากับคอนเสิร์ตพอดีเลยนะครับเป็นเพลงซิงเกิลที่2ของ Tao นะฮะชื่อเพลงว่าอยากจะมาไหมนะครับมาขยับร่างกายกันหน่อยนะโอเคนะ